สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม อ่ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเมนูขวัญใจช่องเรานะฮะ <laughs> ขวัญใจช่องเราหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ว่า คนถ่ายตอนนี้ชอบมากนะฮะเมนูนี้ <laughs> ขาดไม่ค่อยได้นะปกตินานๆทีกินแต่เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าแป๊บๆอยากกินขาหมูแป๊บๆอยากกินขาหมูนะฮะ <laughs> ดีใจน้ำหนักลดนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยซัดขาหมูอีกแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเรามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ อ่ะ ผักก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มีคะน้านะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผักกาดกวางตุ้งนะครับผม อ่ะ <coughs> บรรยากาศครึ้มๆอย่างนี้นะฮะเราจะไม่ถ่ายข้างบนนะ เราจะมาถ่ายข้างล่างนะวันนี้จะได้แท้ได้สะใจนะครับผม อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มา อ่ะก่อนจะกิน ลืมบอกไปเลยวันนั้น ไปกินเมนูนี้มาบ้านเพื่อนนะฮะ ผัดกะเพราเห็ดเผาะทุกคนอร่อยมากเปิดโลกเลยนะไม่เคยกินนะฮะจริงๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะลองหามาลอง ทำกินละนะฮะ อ่ะไม่รู้ว่าจะเปื่อยหรือเปล่านะฮะสำหรับ คากิของเรานะฮะวันนี้ไม่มีขาหมูวันนี้เน้นคากิมาเลยนะครับผม มาเราไปชิมกันเลยนะฮะ ขออนุญาตหยับเข้าใกล้ๆก่อนนะฮะ ซึ่งขาหมูผมทำอร่อยอยู่แล้วทุกคน นี่วันนี้ใส่เป็นเล้งมานะครับผม น้ำซุปคือแบบอร่อยมากแต่ไม่ได้ตักน้ำซุปมานะฮะอุ้ยโอ้โห เปื่อยไม่เปื่อยทุกคนหลุดเลยอ่ะ กินคากิก็ต้องไปเปื่อยนะทุกคน เนี่ย ยอดมากนี่จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนึง ร้อนอยู่เลยนะฮะทุกคน ต้มเสร็จเมื่อกี้เลย กินผักกาดก็ได้อยู่นะ จะยกมาแทะสักหน่อยยกไม่ได้ฮะดูฮะหลุดเลยฮะเนี่ย <laughs> แล้วร้อนด้วย จับหูก็ไม่ได้นะมือเลอะนะฮะเขาบอกถ้าร้อนให้จับหูนะฮะ <laughs> อู้ อืม มา ด้านนี้คือผักสุภาพนะฮะ ผักคะน้า นี่ เอาไปหนึ่งมุก เก่าหน่อย แต่พอได้ยิ้ม <laughs> อืม อืม อ่า อืม อ๋อ อืม การจะกินขาหมูให้อร่อยต้องอดข้าวสักครึ่งวันนะฮะ <laughs> อืม อืม อ่า อืม อ่า อื้อหือ อร่อยจริง อืม มา โอ้ยร้อน <laughs> อ๋อ โอ้กินขาหมูร้อนๆนี่แบบ ฟินเลยอะ <laughs> จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เด็ดมาก อ๋อ นี่อะไรนี่คือเห็ดนะครับผม อ๋อ อ๋อ อุ๊ยร้อน <laughs> อืม อ่า โอ้ยุงกัด อืม อืม อ่า อ๋อ อืม สมกับที่อดข้าวมาครึ่งค่อนวันนะ เพราะอดข้าวบ่อยๆทำให้เป็นแผลในกระเพาะนะผม <laughs> เอ็นนี่แบบคือเป็นวุ้นเลยนะเมื่อกี้ <laughs> สะใจ จะจบคลิปอยู่แล้ว รถไถวิ่งผ่านอีก เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ คลิปนี้นะฮะหวังว่าคงจะชอบกันนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับผม และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ